สวัสดีครับผมนายกิติพงศ์หวังหาดนะครับ วันนี้ผมจะมา present ในหัวข้อเรื่องรังสี ยู วี ครับผม รังสี ยู วี ถูกค้นพบโดยนักฟิสิกส์ชาวเยอรมันชื่อโยฮันวิลเฮมลิตเตอร์นะฮะ ได้ทดลองค้นหารังสีที่อยู่ตรงข้ามกับรังสีอินฟราเรด นั่นคือรังสีอินฟราเรดที่มีความยาวคลื่นยาวกว่าแสงสีแดงครับผม แต่ลิตเตอร์ต้องการจะหารังสีชนิดหนึ่งที่มีความยาวคลื่นสั้นกว่าสีม่วงนะครับ เขาได้ใช้กระดาษอาบซิลเวอร์คลอไรด์วางไว้กลางแดด พบว่ากระดาษนั้นเปลี่ยนเป็นสีดำ ลิตเตอร์เรียกรังสีนี้ว่า deoxidizing ray นะครับ ต่อมาก็เปลี่ยนเป็นชื่อเป็น ยู วี ดังเช่นปัจจุบันครับผม รังสีอัลตราไวโอเลตหรือรังสี ยู วี คือรังสีธรรมชาติที่มีแหล่งกำเนิดส่วนใหญ่มาจากดวงอาทิตย์นะครับ ประกอบไปด้วย ยู วี เอ ยู วี บี และ ยู วี ซี ครับผม รังสีอัลตราไวโอเลตหรือรังสี ยู วี นะครับ เป็นรังสีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ ที่มีความยาวคลื่นในช่วง หนึ่งร้อยถึงสี่ร้อย นาโนเมตร ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะครับ เนื่องจากช่วงความยาวคลื่นไม่ถึงช่วง visible light ที่มนุษย์สามารถมองเห็นได้ครับ จึงทำให้รังสีอัลตราไวโอเลตมีอีกชื่อเรียกหนึ่งเรียกว่ารังสีเหนือม่วงครับผม คลื่นอัลตราไวโอเลตนะครับ หรือรังสี ยู วี เนี่ยแบ่งออกเป็น สาม ประเภทนะครับ ได้แก่ ยู วี เอ ยู วี บี คือรังสีที่เรามักจะพบได้ในชีวิตประจำวันนะครับ ส่วน ยู วี ซี เนี่ยจะเป็นรังสีอันตรายที่ถูกกั้นเอาไว้ในชั้นบรรยากาศนะครับ เราจึงไม่ได้สัมผัสกับรังสีนี้ในชีวิตประจำวันนะครับ โดยรังสีแต่ละชนิดมีลักษณะที่แตกต่างกันนะครับผม โดยรังสี ยู วี เอ นะครับ หรือ Long Wave ยู วี อาร์ หรือ Black Light นะครับ ความยาวคลื่นรังสีอัลตราไวโอเลตชนิด ยู วี เอ จะอยู่ที่ประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย นาโนเมตรนะครับ พบในแสงแดดประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามารถทะลุลงไปยังชั้นผิวหนังได้ครับ ทำลายสารประกอบที่สำคัญ ส่งผลกระทบให้เกิดริ้วรอยก่อนวัยอันควรนะครับ เช่นผิวหนังเหี่ยวย่น เกิดจุดด่างดำนะครับผม ทำให้มีความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งผิวหนังได้อีกด้วยครับ รังสี ยู วี บี นะครับ Middle ยู วี อาร์ หรือ Sunburn Radiation นะครับ ความยาวคลื่นจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยเก้าสิบถึงสามร้อยยี่สิบ นาโนเมตร พบได้ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของแสงแดดที่ส่องมายังพื้นโลกนะครับ ทำให้รังสีชนิดนี้มีอำนาจในการทะลุเข้าสู่ชั้นผิวหนังกำพร้า และผิวหนังแท้ชั้นบน ส่งผลให้เกิดอาการผิวไหม้แดด แสบร้อน เกิดการระคายเคืองผิวเป็นต้นครับผม รังสีอัลตราไวโอเลตชนิด ยู วี ซี หรือ Short Wave ยู วี อาร์ หรือ Germicidal Radiation นะครับ จะมีความยาวคลื่นประมาณ สองร้อยถึงสองร้อยเก้าสิบ นาโนเมตร ซึ่งเป็นรังสีคลื่นที่สั้นที่มักจะถูกดูดซึมในชั้นบรรยากาศโอโซนไปทั้งหมดนะครับ จึงทำให้ไม่มีรังสี ยู วี ซี ส่องลงมายังพื้นโลกได้ครับ ถึงแม้ว่าในตอนนี้จะยังไม่ได้รับผลกระทบใดๆ แต่หากชั้นบรรยากาศไม่สามารถดูดซับรังสีชนิดนี้ไว้ได้ทั้งหมดนะครับ ก็จะทำให้เกิดอันตรายต่อผิวหนังเป็นอย่างมาก และอาจจะก่อให้เกิดมะเร็งผิวหนังได้อีกด้วยครับ ประโยชน์ของรังสีอัลตราไวโอเลตนะครับ ถึงแม้ว่ารังสีอัลตราไวโอเลตจะเป็นรังสีที่ทุกๆคนมักจะหลีกเลี่ยงที่จะเผชิญนะครับ และดูเหมือนว่าก็จะสามารถทำร้ายผิวของเราได้นะครับ แต่ในอีกมุมหนึ่งที่น้อยคนจะกล่าวถึงคือ ความเป็นจริงแล้วรังสีอัลตราไวโอเลตก็ยังมีประโยชน์อยู่เช่นกันครับ โดยหากได้รับรังสีอัลตราไวโอเลตในปริมาณที่เหมาะสม ก็จะทำให้มีประโยชน์ดังนี้ครับ หนึ่ง ช่วยกระตุ้นการสร้างวิตามินดีให้แก่ร่างกายนะครับ สามารถนำรังสีอัลตราไวโอเลตไปรักษาโรคกระดูกและโรคผิวหนังบางชนิดได้ครับ เช่นโรคด่างขาว โรคสะเก็ดเงิน โรคกระดูกอ่อนในเด็กครับ และอื่นๆครับผม และใช้ในการวิเคราะห์แร่ต่างๆได้ครับ ใช้ในการฆ่าเชื้อโรคภายในน้ำดื่ม อาหารหรือเครื่องมือต่างๆก็ได้ครับ และมีการนำรังสีอัลตราไวโอเลตมาประยุกต์ใช้ในทางการเกษตรได้ครับ พูดถึงข้อดีไปแล้วเรามาดูข้อเสียหรืออันตรายของรังสีอัลตราไวโอเลตครับผม อย่างที่ทุกคนทราบกันว่ารังสีอัลตราไวโอเลตอาจจะทำให้เกิดผลกระทบต่างๆมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นริ้วรอย ผิวหนังเหี่ยวย่น ผิวคล้ำ ผิวไหม้นะครับ มีอาการแพ้แสงแดด ระคายเคืองนะครับผม มีอีกมากมายครับผม ตอนนี้ผมยังพูดไม่จบนะ สำหรับสรุปทั้งหมดนะครับก็คือรังสีอัลตราไวโอเลตเนี่ยเป็นรังสีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มนุษย์ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะครับ ซึ่งจะแบ่งออกเป็น สาม ชนิดได้แก่ ยู วี เอ ยู วี บี และ ยู วี ซี ครับ ซึ่งแต่ละชนิดของรังสีอัลตราไวโอเลตคุณสมบัติแตกต่างกันนะครับ เราจึงจำเป็นต้องเลือกใช้ครีมกันแดดที่สามารถปกป้องผิวเราได้อย่างครอบคลุมนะครับ เพื่อไม่ให้ผิวถูกทำลายจนมีสภาพที่อ่อนแอไม่แข็งแรง และอาจจะเป็นต้นเหตุนำไปสู่โรคมะเร็งผิวหนังได้ครับ ครับผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ กลุ่มกับผมขอขอบคุณและสวัสดีครับ